สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะติ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นสกีนะคะ ตอนนี้ติ๊กก็อยู่ที่แซนพอยต์นะคะ แล้วก็มาเช่า Airbnb เดี๋ยวพาเดินดูทั่วๆนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ อุ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่น นี่เป็นบรรยากาศรอบบ้านนะคะ ที่เราเช่าอยู่นะคะ เป็น Airbnb Airbnb เนาะ คือทริปนี้นะคะที่ติ๊กมาก็คือซื้อตั๋วมาจากนิวยอร์กเนาะแล้วก็ต่อเครื่องมาสองต่อนะคะ แล้วก็มาถึงประมาณ ดึกแล้วนะคะ เพราะว่าออกมาจากนิวยอร์กเนี่ยก็ประมาณ หกโมงเย็นเนาะแล้วก็ต่อเครื่องมาสองต่อมาลงที่ตรงแซนพอยต์เนี่ยก็มาถึงประมาณสัก สี่ทุ่มได้มั้งสี่ทุ่มกับห้าทุ่ม เอ้ยหรือเอ้ยหรือเที่ยงคืนจำไม่ได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณเกือบเที่ยงคืนได้ แล้วก็เช่ารถนะคะ แล้วขับต่อมาที่เนี่ยที่แซนพอยต์นะคะ ก็มาที่พักเป็น Airbnb แล้วเมื่อคืนพอมาถึงดึกมากก็เลยได้นอนงีบไปได้ประมาณสักสองชั่วโมงเนาะเพราะติ๊กมาติ๊กมาทำงานต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปช้อปปิ้งของกินก่อน เพราะว่าเราอยู่ที่ Airbnb เนาะเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านเนาะแล้วก็จะมีครัวให้อะไรให้เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกินกันเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งของที่ตลาดนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเช่าอุปกรณ์เล่นสกี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของติ๊กนะคะ ที่ได้ลองเล่นสกีดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเพื่อนมาสอนนะคะ แล้วก็ มาทั้งหมดเนี่ยสามวัน ตั้งเป้าไว้ว่าวันสุดท้ายที่จะขึ้นไปยอดภูเขานะคะ ยอด top นะคะ แล้วก็สกีลงมา แต่เราเล่นไม่เป็นนะ เราเล่นไม่เป็น วันแรกเราจะหัดก่อน วันที่สองเราจะหัดก่อน แล้ววันที่สามเราจะไปลุยสนามจริงกัน เอาใจช่วยติ๊กด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ สวยมาก ตื่นเต้น ตื่นเต้น ว้าว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ สวยมากๆเลย สไวเซอร์ นี่คือสถานที่ที่เรามานะคะ จะมาสกีที่นี่ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะกำลังจะไป เช่าสกีนะคะ เดินลำบากมากเลย <laughs> สวยมากตื่นเต้น แล้วก็วันนี้หน้าโทรมมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้นอนเลย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ โอ้สวยมากเลย ตื่นเต้น สวยสวย ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเช่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือ ที่ให้เช่า กี่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเช่าแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเลือกดูว่าวันนี้ติ๊กจะเลือกเล่นสโนว์บอร์ดนะคะ เพราะว่าอยากจะถ่ายวิดีโอ ถ้าเล่นสกีแล้วอีกมือนึงมันต้องจับแบบว่า ขาสกีเนาะ ก็เลยเลือกสโนว์บอร์ดนะคะ <sighs> เหนื่อย <laughs> ตื่นเต้นจังเลย วันนี้ติ๊กเลือกเป็นสโนว์บอร์ดนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ set up ให้อยู่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะ อื
See.
ม
I just need the one. Thank you, though.
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นไปบนภูเขา ตอนนี้ติ๊กเช่ามาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เช่าเอ่อติ๊กตกลงติ๊กเลือกเป็นสโนว์บอร์ดนะคะ ที่จะเล่นวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว บังเอิญวันนี้ตอนแรกติ๊กจะ take เอ่อ lesson แต่ว่าเขาไม่มีคิวนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ทำแล้วก็อาจจะลองเล่นด้วยตัวเองไปก่อนวันแรกนะคะ แล้ววันที่สองก็จะลองเล่นเป็นสกีวันแรก snow นะคะ เดี๋ยวไปลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็มาลองเล่นสโนว์บอร์ดแล้วนะคะ ยังเล่นไม่ได้เลย ล้มตั้งหลายรอบนะคะ แล้วก็ ตอนนี้พักเหนื่อยมากยังเล่นไม่ได้เลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้ติ๊กก็ มา book นะคะ lesson นะคะก็คือจ้างเขาสอนนะคะสองชั่วโมงนะคะ ทั้งหมดก็ สองร้อยหกสิบ เหรียญ สองร้อยหกสิบ เหรียญก็เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่อ่ะ คูณ สามสิบเอ็ด เนาะ ก็ประมาณ หก เจ็ด เจ็ดพัน บาทนะคะสองชั่วโมง ก็ลงทุนนะคะ <laughs> เพราะวันนี้ดูแล้วไม่น่าจะรอด แล้วก็ลองเล่นเองแล้วก็ปวดขาไปหมดเลย แต่ว่ามีเวลาทั้งหมด สาม วันนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวดูว่าหลังจากที่จ้างเขาสอนแบบ private แล้วจะออกมายังไง เพราะว่าวันที่สามตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะขึ้นไปบน top นะคะ เป็นไปยอดภูเขาแล้วก็สามารถสโนว์บอร์ดลงมาได้ ตอนแรกว่าจะลองเล่นสองอย่างทั้งสกีและสโนว์บอร์ดนะคะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะลำบากแล้วแหละ ขอเป็นสโนว์บอร์ดอย่างเดียวแล้วกันเนาะ
Go.
ตอนนี้อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือ ภูเขาเขาจะปิดแล้วนะคะ แต่ว่า สำหรับครั้งแรกเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ <laughs> ล้มไปนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ตอนนี้ เหนื่อยมาก ปวดก้น ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะเป็นยังไงนะ จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อ วันแรกสกีนะคะ โอ้ย เหนื่อยมาก <laughs> มานั่งกินกาแฟแล้วก็หนาวมากนะคะ เพราะว่า คือพยายามลองเล่นเองแล้วเล่นไม่ได้นะคะ ล้มไปตั้งหลายรอบมากเลยนะคะ แล้วก็อ้าว ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่ามันเหมือน ยังไงอะไม่สะดวก <laughs> ถ่ายมาบ้างนะคะ โอ๊ยตายถุงมือหล่น ก็รอดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็คือจ้างคนมาสอนเนาะสองชั่วโมง สองชั่วโมงนี้จ่ายไปสองร้อยหกสิบนะคะ แล้วก็ เป็น private นะคะ เขาสอน private ในการเล่น แล้วก็ติ๊กก็ take เป็น snowboard เพราะว่าตอนแรกว่าจะลองสกีด้วย สโนว์บอร์ดด้วย แต่ตอนนี้คือแค่สโนว์บอร์ดอย่างเดียวก็ลำบากละ ขอให้เล่นเป็นก่อนสักหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง วันนี้ ก็เดี๋ยวจะไปลองอีกสักรอบนึงนะคะ ก็ คนสอนก็คือเพื่อนติ๊กเขาสอนนะคะ เขาก็บอกว่าโอเคอยู่ แต่เราก็คือแบบ คือ คือไปได้แป๊บเดียวก็ล้ม ไปได้แป๊บเดียวก็ล้ม แต่ว่าสำหรับคนเล่นครั้งแรกเนาะ เพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของติ๊กเลยนะคะ ตอนนี้มานั่งรอเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเพื่อนขึ้นไปบนยอดเขานู่นกำลังไต่ลงมา แล้วก็เลยมานั่งกินกาแฟรอนะคะ
สำหรับวันแรกนะคะ ก็ถือว่าได้ลองเล่นเองแล้วก็เจ็บตัวเองนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ สำหรับวันที่สองนะคะ เราก็จอดรถไว้ตรงช่วงกลางของเขานะคะ แล้วก็ที่เนี่ยจะมีรถรับส่งนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ขับรถรับส่งตามจุดจอดรถต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันที่สองจะเป็นยังไง วันเนี้ยติ๊กจะต้อง take lesson แล้วจะมีครูฝึกสอนส่วนตัวมาให้นะคะ
ตอนนี้นะคะติ๊กก็จะหมดเวลาสำหรับการ training นะคะ การเล่นสกีแบบ private นะคะ ตอนนี้คือสามารถรู้วิธี control แล้ว แต่ว่าเราต้อง need ที่จะฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ครูฝึกน่ารักมากนะคะ แล้วก็เนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายละ ก็ไม่ได้อัดวิดีโอมาให้เพราะว่าคือตอนที่ฝึกก็คือเราตั้งใจฝึกเนาะ แล้วก็ไม่อยากจะล้ม แล้วก็เรามีเวลาทั้งหมดแค่สองชั่วโมง แล้วก็จ่ายตังไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบ เหรียญ เป็น private นะคะ แล้วก็ตอนนี้จะจบแล้ว <laughs> ดีใจมาก เดี๋ยวก็จะพยายามถ่ายวิดีโอที่ตัวเองสามารถเล่นสโนว์บอร์ดได้มาให้ดูนะคะ เพราะว่าวันแรกที่เล่นคือแบบล้มเยอะมาก ตอนนี้หนาวปากสั่น พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวให้ติ๊กซ้อมเสร็จแล้ว ติ๊กก็จะลองฝึกด้วยตัวเองเดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายวิดีโอให้ดู
Good stop. Good stop. That was good. Good job. Good job. That was good.
Yeah. It's better than yesterday, right?
Yeah, you did good.
วันที่สามคือปวดตูดนะคะ ปวดขาเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลย ไม่รู้วันนี้จะมีแรงหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะต้องทำให้ได้นะคะ น่าจะทำให้ดีขึ้น แต่จะบอกเลยว่ามันพลาดตั้งแต่วันแรกที่วันแรกลองเล่นเองแล้วยังไม่รู้วิธีเนาะ แล้วก็ล้มเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เหมือนตูดมันจะช้ำนะคะ ปวดมากเลย ลุยกันต่อ
So you're looking mighty cute today. Oh, John. Um,
พร้อมนะคะ ตอนเนี้ยติ๊กมาคนเดียวเพราะว่าเพื่อนเขาขึ้นไปบนยอดเขา ติ๊กยังขึ้นไม่ได้เพราะว่าติ๊กเพิ่งฝึกเล่นเนาะ ติ๊กก็จะลงไปที่เขาเรียกว่า Bunny Hill นะคะ ก็จะเป็นอ่าเป็นแบบเป็นเนินเล็กๆสำหรับคนที่ฝึกเล่นใหม่เนาะ เดี๋ยวให้ดูอู้ขนาดเด็กยังเล่นเก่งกว่าเราเลย เห็นไหมคะ เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยยังเล่นเก่งกว่าเราเลย ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะคะ เขาก็ ภูเขาใกล้จะปิดแล้ว ติ๊กก็มานั่งกระเช้ากลับแล้วนะคะ เหนื่อยมาก บอกเลยว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ล้มเยอะมาก เย็นนี้น่าจะระบมทั่วตัวนะคะ เฮ้ย ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆเขานะคะ เดี๋ยวนั่งกระเช้าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ โอ้ย สวยไหม
วันสุดท้ายก็ถือว่าดีนะคะ เล่นได้ดีกว่าวันแรกและวันที่สองมากๆเลยค่ะ แต่เหนื่อยมากค่ะตอนนี้
หนาวมาก ปากสั่นพูดไม่ออกนะคะ ก็ลากันไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย